สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ หญิงก็จะมาบอกเคล็ดลับ ถึงผิวเรียบเนียนขาวกระจ่างใสนะคะ ว่าหญิงใช้อะไร สิ่งที่หญิงใช้ก็คือตัวนี้เลยค่ะ Lively Collagen Brightening Serum นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มเนื้อเข้มข้น มีสารสกัดจากธรรมชาติแล้วก็ Collagen เปปไทด์ค่ะ ซึ่งสกัดอย่างเข้มข้นเลยนะคะ เจ้า2ตัวนี้นะคะ สารสกัดจากธรรมชาติแล้วก็ Collagen เปปไทด์ค่ะ ก็จะช่วยฟื้นฟู Collagen ใต้ผิวหนังของเรานะคะ ฟื้นฟูแล้วก็บำรุง เพราะฉะนั้นใต้ผิวหนังของเราทุกครั้งที่ใช้เจ้าไลลี่นะคะ ก็จะเป็นการบำรุงชั้นผิวหนังของเรา ให้เรียบเนียนกระชับ สว่างสดใสนะคะ อย่างนี้นี่เอง บอกว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้ แถมเป็นสารสกัดเข้มข้น เนื้อครีมจะเหนียวเหนอะหนะหรือเปล่า มาดูกันค่ะ เจ้าเนื้อครีมของไลลี่นะคะ ก็จะเป็นสีขาวขุ่นค่ะ อยากจะบอกว่าสารสกัดเข้มข้นนะคะ แต่เนื้อครีมซึมซับไม่เหนียวเหนอะหนะเลย มาเดี๋ยวแต้มให้ดูนิดนึง นิดนึงก็พอนะคะ นิดนึงก็เข้มข้นช่วยบำรุงผิวของเรา ช่วยบำรุง Collagen ใต้ผิวหนังของเราแล้ว วิธีการใช้นะคะ ก็ใช้ได้ทุกวันนะคะ ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลย เช้าเย็นก่อนนอนนะคะ ใช้ได้หมด บำรุงทุกครั้งที่ใช้นะคะ ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปแค่ไหนนะคะ ถ้าเรามีการบำรุงผิวของเราทุกวัน เสริมความยืดหยุ่นให้กับใบหน้านะคะ ผิวของเราก็จะเรียบเนียน กระชับ สว่างสดใส คู่เราไปอีกนานค่ะ นี่แหละค่ะ คือเคล็ดลับผิวขาวกระจ่าง สว่างใส เรียบเนียนตึงกระชับของหญิงค่ะ และยังไงหญิงก็จะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ bye bye ค่ะ ขอไปใช้ให้ทั่วหน้าก่อน